สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมหัวแรงกันนะครับ เรามาดูกันเลย เนื่องจากมันเสียมาแล้วครับตัวนี้ไหม้ ละลายพลาสติกครับสายขาด เราจะมาลองเลยกันดูครับ ถ้าเป็นของดีสภาพมันจะเป็นแบบนี้ ใช้ไปนานๆมันก็จะละลายหมดตรงนี้ เดี๋ยวเราลองดัดแปลงดู คือชิ้นส่วนอะไรที่เรามีนะ เดี๋ยวเราจะ ต่อสายใหม่แล้วก็ทำหัวตัวนี้ใหม่นะ จะถอดเจ้าน็อตสามตัวนี้ก่อน ว่าข้างในมีอะไรเสียมั่ง เปิดดูหน้าตาข้างในมันครับว่ามันทำงานยังไงครับ โอ้หัวแรงนี่จะใช้งานเยอะ แค่ขอบข้างนอกมันละลายเฉยแต่ข้างในก็คงใช้งานได้อยู่ ครับสายตัวนี้ขาดเดี๋ยวเราจะดัดแปลงมันใหม่ การทำงานของมันก็ไม่มีอะไรมากมาย ไฟสองร้อยยี่สิบมาเข้านี่ เข้าที่ตัวทำความร้อน ตัวหลอดไฟก็ต่อคร่อมกันสองเส้น ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ผ่านสวิตช์แล้วก็มาเข้าตัวทำความร้อนเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ใช้งาน เช็คเจ้าคอยไอ้ตัวทำความร้อนตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันขาดหรือเปล่า ก็คอมเข้าสวิตช์นี้เส้นหนึ่งแล้วก็วัดดูก็ได้ ถ้าเข็มมันขึ้นก็แสดงว่าไม่ขาดก็ยังใช้งานได้ ตัวนี้เข็มขึ้นอยู่นะ แสดงว่าตัวทำความร้อนไม่ขาด นี่นะครับคือสายไฟที่เรา ถอดมาจากตู้เย็นนะ มันเสียแล้วเราก็เลยเอาสายมาเดี๋ยวเราจะแปลงต่อเข้าไปเลยครับปอกสายไฟไว้ก่อน เทคนิคการปอกสายไฟก็เราต้องปอกให้มันเยื้องๆกันไว้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำให้มันคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เวลาใช้ไปนานๆเทปพันสายไฟมันหลุดหรืออะไรมันจะได้ไม่ช็อตกัน สายไฟมันก็จะได้ไม่แตะกัน ถ้าสายไฟสองเส้นที่แตะกันก็จะช็อตนะ ถอดออกมาดัดแปลงใหม่ก็ได้นะ แล้วเราทำเป็นโครงดีๆนะเดี๋ยวนี้เราจะใช้ของเดิมเนี่ย เดี๋ยวจะปอกสายไฟใหม่ก่อน อันนี้คือสายที่เราต่อไว้แล้วนะ นี่ถอดด้านนี้มาดูนะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับไปที่เดิมนะ ที่เราต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบดูนะ อืมอืมอืม อ่ะ นี่ อืม ก็ใส่ไปเลย ตัวนี้น่าจะติดสายแล้ว เยื้องๆมาหน่อยนะ ออกนะ มีแต่นั่นคะน้า ทำให้น่าก็ได้ แล้วก็ประกอบไปเลยครับ แทงเกลียวใหม่นะ ไอเดียที่เราคิดได้ก็ใช้ตัวรัดท่อเนี่ยครับ ทำมาแล้วก็ต่อสายเอาใหม่ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กใช้งานดูนะครับ นี่ครับติดแล้ว นี่ก็เอาไปใช้งานได้ เราจะรอดูว่ามันจะร้อนไหมครับ เดี๋ยวเราจะย้ายปลั๊กมาเสียบที่ใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันร้อน ก็ทดลองใช้งานดูนะครับ เช็คตรงนี้ก่อนนะว่าไฟรั่วไหมอ๋อไม่มีอะไรรั่วนะ นี่ก็รอให้มันร้อนเฉยๆ จับดูแล้วร้อนชึ่งเลยครับ แค่นี้ก็เอาไปใช้งานได้แล้วครับเพื่อน คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย